สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับเกม Cities Skylines นะคะ part ที่ 3 แล้ว ตอนนี้นะคะเมืองของเราเมื่อ part ที่แล้วเรามีปัญหาตรงที่เมืองของเราไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ คือไฟฟ้าใช้ไม่พอ เขาเรียกว่าโรงงานผลิตไฟฟ้าเขาผลิตมาให้ไม่พอนะคะ เราจะมาดูกัน เราจะมาแก้ไขกัน ก่อนอื่นเราเริ่มเล่นเกมก่อน กดเล่นเกม ตอนนี้นะคะที่พี่ปุ๊กจะแก้ไขก็คือ เราจะเพิ่มเกี่ยวกับการผลิตกระแสไฟฟ้าเข้าไปนะคะ เพิ่มเป็น คราวนี้เราจะเอาเป็นกังหันลมละกันนะคะ นี่เพิ่มกระแสไฟฟ้า เอ๊ะ ตรงนี้มันเท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเป็นถ่านหิน 19,000 แต่ว่ามันได้เยอะกว่าเนาะ หรือเราจะรออีกนิดนึงแล้วเราก็จะใช้ถ่านหินเลย เอ้ย คนจะย้ายออกไปแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกันนะ รอก่อนแป๊บนึง รอตังค์แป๊บนึง กู้เลยดีกว่านะคะ ไม่ทันใจ เอ้ย เรากู้ไปแล้วนี่ว่า <laughs> กู้ไปแล้วนะ กู้แล้วกู้อีกค่ะ กู้แล้วกู้อีก คราวนี้พี่ปุ๊กกู้มาถึง 66,000 เราจะมาดูกันนะว่าจะเจ๊งหรือจะไปต่อได้ เอาล่ะ พี่ปุ๊กจะกู้มาสำหรับทำโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ ป้าง คิดว่ามันจะน่าจะจัดการเกี่ยวกับคนในเมืองเราได้ที่แบบมีไฟฟ้าใช้ไม่พอ เห็นไหมมันดีขึ้น มันดีขึ้น ตอนนี้ทุกคนก็มีไฟฟ้าใช้พอแล้วนะคะ พี่ปุ๊กมีความคิดที่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราทำตรงนี้เป็นศูนย์การค้า ตรงนี้เป็นที่พักของคน แล้วตรงนี้เป็น เอ้ยไม่ใช่ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ ตรงนี้เป็นโรงงาน ศูนย์การค้า แล้วก็ที่พักของคน อันไหนมันจะดีกว่า เราแยกกันไปเลยดีไหม บ้านนี่ไม่มีคนอยู่ใช่ไหม บ้านนี่คือบ้านร้างนะคะ บ้านที่คนออกไปแล้ว เราต้องทำลายทิ้งใช่ไหมคะ ไอ้ที่ไม่มีคนอยู่เนี่ย เอาละ เราจะมาดูต่อนะคะว่า คนในเมืองเขาต้องการอะไร ทำไมตรงนี้มันดำๆมากเลย <laughs> ตอนนี้นะ โซนตรงนี้นี่มลภาวะเยอะมากเลย ก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะคะ มีทั้งขยะทั้งโรงงาน ทั้งที่ผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ เราเริ่มจะสงสารคนมากเลย คนแถวนี้แบบ เริ่มจะไม่ไหวแล้ว พี่ปุ๊กจะแยกให้คนมาอาศัยอยู่แถวนี้ดีกว่า แถวนี้ดีกว่านะ ให้คนมาอาศัยอยู่แถวนี้ดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเราก็จะทำถนนถูกๆไปก่อนนะคะ สงสารคนจัง ป้าง ตรงนี้เราจะทำเป็นแบบว่าหมู่บ้านคนจริงจังละ ทำแบบโค้งๆหน่อยได้ไหม เดี๋ยว โอ๊ะ โอ๊ย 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 เดี๋ยว มันตรงไหนมันจะได้ เอาใหม่ โอ๊ย เอาตรงๆก็ได้ ตรงๆ บอกให้เอาตรงๆ เดี๋ยวก็เจอกันกลางนี้ซะเลย อ่ะ โอเค มันต้องอย่างนี้ เรียบร้อย ตรงนี้เราจะทำเป็นบ้านคนจริงจังเลย จริงจัง เมื่อกี้เห็นเหมือนกับมีเหมือนกับวงเวียนอะไรประมาณนี้นะคะ เอาแล้วเราจะหมุนยังไงล่ะนี่ โอเค หมุนแล้ว พี่ปุ๊กก็จะทำตรงนี้นะคะ ให้มันเป็นวงเวียน วงเวียน หลังจากนั้นก็ ต้องทำตรงนี้ แยกออกมา วงเวียนบ้านเมืองเรา นี่ยังไม่ได้หันไปดูเมืองเราเลยนะ ว่าเขาต้องการอะไรเพิ่ม ตอนนี้เขาต้องการเกี่ยวกับการศึกษาเพิ่มนะคะ ยังไม่รีบ ยังไม่รีบ เดี๋ยวนะ เราต้องทำอย่างนี้ก่อน เมืองเรามันจะต้องดูดีมาก นี่ ควรจะต้องเยอะๆ ป้าง ป้าง มาทีละสเต็ป ป้าง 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 เรียบร้อย สร้างเยอะๆอย่างนี้เดี๋ยว <laughs> มันจะมีปัญหาไหมเนี่ย ป้าง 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 <laughs> ป้าง นครินทร์กิ่งศักดิ์ โซน เดี๋ยว ปึ๊บ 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 โอเค โซนตรงนี้ก็จะให้เป็นบ้านคนหมดเลยนะคะ สีเขียว เดี๋ยว อย่าเพิ่งใส่ เดี๋ยวเขาย้ายมาอยู่ แป๊บหนึ่ง ยังไม่ต้องรีบย้ายมา ยังไม่ได้ต่อไฟไปให้ <laughs> เดี๋ยวมีปัญหา เมืองตรงนี้ นี่ พี่ปุ๊กจะต่อเป็นสะพานมา สร้างไม่ได้หรอ ตังค์ไม่พอใช่ไหม เอ้ย มันต้องพอสี ตังค์ต้องพอสี ป้าง โอเค เรียบร้อย โอ้ย สวยงาม ดีงาม บานตะไทย ดีงามมาก เลิศเซเมนเตน เราจะต่อกระแสไฟฟ้าไปให้เขา ตรงนี้ก็ทำเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้าไปให้เลยเต็มที่เลยนะคะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้จะเป็นโซนผลิตกระแสไฟฟ้าไปเลยนะคะ โอเค แล้วน้ำไม่รู้ว่ามันพอเพียงพอหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นไปได้พี่ปุ๊กจะเอา ท่อบำบัดน้ำเสียเนี่ยเททิ้งตรงนี้เลย ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต่อกระแสไฟฟ้ามาก่อน ตังจะไม่พอแล้วเนี่ย มีคนย้ายออกด้วย เดี๋ยวขอเช็คความสุขแป๊บหนึ่ง ความสุขก็พออยู่ได้นะ เดี๋ยวเรา เอาบ้านที่ล้างๆออกไปก่อนเลยนะคะ ไม่มีประโยชน์เลย บ้านล้างๆ พี่ปุ๊กก็จะ ทำโรงงาน เอา ต่อสายก่อนดีกว่า ต่อสายกระแสไฟฟ้านะคะ ออกมา ให้เพียงพอ ไม่รู้มันจะมาถึงได้หรือเปล่า มาถึง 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 หวังว่าจะส่งมาถึงนะ ปัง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  เริ่มไม่ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้เริ่มไม่ถึงอยู่ถึงอยู่ถึงอยู่ เอ้ยยังถึงอยู่ยังถึงถึงอยู่ถึงก็มาอีกมาอีก ตังไม่พอ ตังไม่พอ เพิ่มภาษี เพิ่มภาษีเราต้องเพิ่มภาษี เพิ่มภาษีนิดนึง โอเค นิดเดียวนิดเดียวเองนิดเดียว นะคะ จากนั้นเราก็เร่งเวลาค่ะเราก็เร่งเวลาเลย จึ๊บ ระหว่างที่เร่งเวลาพี่ปุ๊กจะต่อท่อมาอีกนะคะ เพราะว่าไหนๆตรงนี้ก็มีไฟแล้วก็ต่อท่อมาให้คนตรงนี้อยู่ด้วย ต่อข้ามมาตรงนี้เลยได้ไหม ปึ้ง เราจะต้องวางแผนอย่างมีระบบระเบียบ แต่ไม่มีตังค์ <laughs> อ่ะตรงนี้นะคะเราก็จะให้ชุมชนมาอยู่อาศัย เพราะว่าเขามีทั้งไฟฟ้าแล้วก็น้ำเรียบร้อยแล้ว โอเคก็ทำเป็นชุมชนใหม่ๆเกิดขึ้นตรงนี้นะคะ นะ ไฟพอน้ำพอ น้ำไม่ถึงตรงนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวก็มีคนย้ายมาอยู่นะคะ ใช้ความสุขต่อใช้ความสุขต่อตอนนี้คนของเราก็ยังมีความสุขกันอยู่ เดี๋ยวเมืองนี้นี่เริ่มจะดีขึ้นแล้ว รอเงินเธอมา <laughs> รอมีเงินมาก่อน เอาละค่ะเริ่มเติบโตแล้วนะคะ ว้าวเมืองของเรา เติบโตและเติบตังมาให้ด้วย ไม่รู้ว่าจะบริหารตังได้ขนาดไหนเป็นหนี้ตั้งเยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะต่อถนนนะคะจากตรงนี้มาตรงนี้ด้วย โอเค นี่ ถนนข้ามแม่น้ำ เจริญจริงๆ เอาล่ะ เมืองเราก็เป็นเมืองบูมแล้วนะ ตอนนี้เราสร้างอะไรเพิ่มขึ้นได้ เราสามารถสร้างเกี่ยวกับการคมนาคมนะคะ รถไฟ เอ้ย รถไฟไม่ได้ ต้องเป็นรถบัสนะคะ แล้วก็รถรางนะคะ แล้วก็แท็กซี่ นี่ มีการรีไซเคิลอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ โอ้โห three way intersection เยี่ยมยอด มันเยี่ยมยอดมาก เอาละเราก็มาดูกันดีกว่า ว่าจะสร้างอะไรเพิ่ม เดี๋ยวคนมันก็เรียกร้องเพิ่มเองแหละ ตอนนี้ฉันเน้นเงินก่อนดีกว่า <laughs> เน้นเงินให้คนพวกนี้มันอยู่ดีกินดีแป๊บหนึ่ง ตึ๊บโอเค คิดว่าตรงนี้เขาน่าจะอยู่กันได้แล้วนะ ต่อท่อด้วย ต่อท่อให้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เอาล่ะ พวกเธอจงมาอยู่กัน เดี๋ยวมันต้องมีปัญหาการว่างงานอีกแน่ๆเลย ปึ๊บ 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 โอเคไหม น้ำถึง ไฟถึง คิดว่าน่าจะโอเคนะคะ แล้วก็โซนโรงงาน ตรงนี้ก็ ในเมื่อมลภาวะมันเยอะขึ้นนะคะ พี่ปุ๊กก็จะให้คนจากตรงนี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้ให้หมดเลย แล้วตรงนี้เราจะทำเป็นโรงงานนะคะ แล้วก็ขายของก็จะเป็นตรงนี้ โอ้โห คนเราจะไปทำงานไกลมากเลยนะเนี่ย ระหว่างนี้นะคะ ระหว่างที่เร่งเวลา พี่ปุ๊กก็จะเข้าไปดูชาวบ้านแบบใกล้ชิด นี่ใกล้ที่สุดก็คืออย่างนี้ นี่ร้านขายอะไร อุ้ยเฟอร์นิเจอร์นะคะ สำหรับคนที่มาใหม่ ดูรถของเขานี่ สีสวยมากนะคะ ลายดอก ใครจะกล้าใช้เนี่ย รถยี่ห้ออะไรเนี่ย ขายรถลายดอก เราจะไปดูโซนเด็กเล่นกันนะคะ มีเด็กมาเล่นเยอะแยะเลย โอ้โห จะพูดไปนี่เราก็รู้สึกว่าเราเป็นนายกรัฐมนตรีที่ค่อนข้างจะทำให้ประชาชนของเรามีความสุขนะคะเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวได้รู้กัน เดี๋ยวได้รู้กัน <laughs> เพราะตอนนี้นายกนี่มีโครงการ บ้านหลังใหม่ ให้กับทุกคนนะคะ ย้ายมาอยู่แถวนี้ ตังค์เท่าไหร่แล้วเนี่ย 39,000 39,000 ทำอะไรได้บ้าง 39,000 รอให้พวกคนย้ายมาอยู่ตรงนี้ให้หมดนะคะ ไฟนี่อาจจะไม่ถึง พี่ปุ๊กก็จะเพิ่มโรงงานผลิตไฟอีกค่ะ รวยรวยรวยมาก นี่ เพิ่มให้เลย ป้าง กลัวไม่พอ กลัวไม่พอใช้ เอาล่ะ เราก็จะ เพิ่มมาตรงนี้นะคะ ปึ๊บ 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 ทำให้มันเป็นสเต็ป ปึ๊บ คนของเราต้องไม่มีปัญหาเรื่องการใช้ไฟ ปึ๊บ เอามาเชื่อมกันได้ไหม ปึ๊บ นี่เชื่อมกันเลย สื่อถึงกัน แล้วก็เรื่องน้ำด้วย เรื่องน้ำก็ทำเป็นท่อนะคะ ครอบคลุม ครอบคลุมทั่วทั้งเกาะ ปึ๊บ ตึ้ง ปื้ม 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 โอเค เรียบร้อยนะคะ เรื่องน้ำ ทีนี้เราก็ ให้คนมาอยู่ ให้เพียบเลย เดี๋ยวตรงนู้น โซนตรงนู้นนะคะ เราจะเปลี่ยนให้เป็นโรงงาน อยู่ให้เต็มที่เลยนะจ๊ะ ปึ๊บ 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 โอเค โซนตรง ข้างบนนี้นะคะ พี่ปุ๊กจะทำมาเป็นโซนขายของ โซนตรงนี้ดีกว่า โซนขายของก็ ทำถนนข้ามมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เราจะทำดีๆนะจ๊ะ ตึ๊บ ปึ๊บ ท่อที่เขาทำเกี่ยวกับบำบัดน้ำเสียนะคะ พี่ปุ๊กจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ให้หมดเลย ให้มันอยู่ปลายน้ำจริงๆนะคะ คนที่ในหมู่บ้านแถวนี้จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำ น้ำสกปรก อันนี้ใช่ไหม Water drain pipe โอเค ตั้งไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เราจะต้องดึงกระแสไฟมาให้ เฮ้ย ตรงนี้มีคนตายด้วยอะ ไม่รู้ตายเพราะอะไร อาจจะแก่ตายก็เป็นได้นะ เอาล่ะ พี่ปุ๊กจะต้องต่อกระแสไฟให้ไปถึงตรงนู้นนะคะ โดยการ ดึงยาวไปเลย รู้สึกว่าตรงตอนแรกนี่เราทำกระแสไฟได้ค่อนข้างมั่วมากเลย มั่วตัวจริงๆเลยเรา เราจะส่งกระแสไฟไปให้เขายังไง ค่อยๆไป ค่อยๆข้ามไป ค่อยๆข้ามไป ยาวมายันนี่ได้เลย ปึ๊บ นี่ส่งมาให้เขา จากนั้นเราก็จะส่งท่อ ดูเรื่องท่อก่อนนะคะ สายท่อนี่ก็ ส่ง ท่อเราก็จะส่งตรงตรงนี้ ส่งทะลุใต้ดินมาเลยนะคะ ปึ๊บ ตึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย เอาละค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาตรงนี้ออก อ๋อ ใช่ เอาออกเลย เอาออกเลย เพราะว่าให้น้ำออกตรงนี้แทนนะคะ แล้วน้ำตรงนี้ก็จะเป็นน้ำที่ใสสะอาด ปราศจากมลพิษ ตรงนี้มันไม่เชื่อมกับอะไรก็เอามาเชื่อมกันได้ เรียบร้อย เรื่องระบบน้ำของเรานี่ดีมากนะ ว่างๆ ไม่มีอะไรทำก็เอามาเชื่อมกัน วันนี้พี่ปุ๊กขอพักแค่เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้พี่ปุ๊กด้วยนะคะ เจอกันใหม่ part หน้าจ้า บ๊ายบาย